สวัสดีครับ ผมนายภัทรพลขาวคง รหัสนักศึกษา หกสองหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าสี่สอง ครับ นี่คือโค้ดและการทำงานของงานชิ้นที่หนึ่งครับ ครับ ต่อไปเป็นการทำงานของงานชิ้นที่สองนะครับ ใช้ตัวแปร i ในการวน for loop นะครับ จากนั้นตัวแปร num เก็บค่าตัวเลขแต่ละตัวของ seven segment นะครับ เริ่มต้นนะครับ ลงทะเบียนในพอร์ต C นะครับ และ seven segment เป็น high ดับอยู่นะครับ ต่อไปการทำงานนะครับ วน for loop นะครับ จาก i เท่ากับ ศูนย์ ถึง สิบห้า และพอร์ต C นะครับ เท่ากับค่า num ที่ตัวแปร i นะครับ และทำการใส่ค่า not นะครับ เนื่องจากค่าตัวเลขที่กำหนดใน num ตอนแรกนะครับ เป็นค่า high อยู่นะครับ จากนั้นทำการ delay หนึ่ง วินาทีครับ และสุดท้ายเป็นโค้ดและการทำงานของงานชิ้นที่ สาม นะครับ ใช้ค่าเขาในการนับค่า seven segment นะครับ ตัวแปร num เก็บค่าตัวเลขแต่ละตัวของ seven segment ตัวแปร แอล อี ดี เก็บค่าไฟ แอล อี ดี แปด ดวงที่เพิ่มขึ้นแต่ละดวงนะครับ ตัวแปร I J K และ C ใช้ในการวน for loop นะครับ เริ่มต้นนะครับ ลงทะเบียนไฟ แอล อี ดี แปด ดวงนะครับ ในพอร์ต A นะครับ และมีสถานะ High หรือดับอยู่นะครับ ไฟจราจรนะครับ ลงทะเบียนในพอร์ต B และมีสถานะ High หรือดับอยู่นะครับ ไฟ เซเว่น segment นะครับ ในลงทะเบียนในพอร์ต C นะครับ ให้เท่ากับตัวแปร num ที่ตัวแปรเขานะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเป็นตัวเลข ศูนย์ อยู่นะครับ ต่อไปเป็นการทำงานนะครับ วน for loop นะครับ i เท่ากับ ศูนย์ ถึง เจ็ด นะครับ โดยที่พอร์ต A นะครับ จะเท่ากับ not ของไฟ แอล อี ดี นะครับ ตัวที่ หนึ่ง นะครับ shift ซ้ายนะครับ shift ไปทางซ้ายมือนะครับ ตามตัวแปร i นะครับ หรือไฟ แอล อี ดี นะครับ วิ่งติดทีละดวงจากดวงที่ หนึ่ง ไปดวงที่ แปด นะครับ ต่อมานะครับ เป็นการวน for loop นะครับ ตัวแปร j เท่ากับ ศูนย์ ถึง เจ็ด นะครับ โดยพอร์ต A นะครับ เท่ากับ not ของไฟ แอล อี ดี นะครับ ตัวที่ แปด นะครับ shift ไปทางขวามือนะครับ ตามตัวแปร j ครับ หรือไฟวิ่งติดทีละดวงจากดวงที่ แปด ไปดวงที่ หนึ่ง ต่อมาวน for loop นะครับ ตัวแปร k เท่ากับ ศูนย์ ถึง เจ็ด นะครับ โดยที่พอร์ต A นะครับ เท่ากับ แอล อี ดี ตัวที่ K นะครับ หรือไฟติดเพิ่มทีละดวงนะครับ จากดวงที่ หนึ่ง ไปดวงที่ แปด ดวงที่ แปด นะครับ จากนั้น for loop นะครับ c เท่ากับ ศูนย์ c น้อยกว่า สอง นะครับ โดยที่ให้ให้พอร์ต A นะครับ หรือไฟ แอล อี ดี ทั้ง แปด ดวงนะครับ กระพริบ หนึ่ง ครั้งนะครับ จากนั้นนะครับจะทำการเพิ่มค่าเขานะครับ โดยเพิ่มขึ้นทีละ หนึ่ง นะครับ และพอร์ต C เท่ากับ not ของ num ตัวที่เขานะครับ หรือ เซเว่น segment นะครับ แสดงตัวเลขตาม ของ num ตามที่เขาที่เพิ่มขึ้นนะครับ จากนั้นทำการเช็คโดย if else นะครับ ถ้าเขานะครับที่มีอยู่ตอนนี้เท่ากับ หนึ่ง หรือ สี่ หรือ เจ็ด นะครับทำให้ไฟจราจรใน PORTB ดวงสีแดงติดนะครับ หรือถ้าค่าเขานะครับเท่ากับ สอง หรือ ห้า หรือ แปด นะครับทำให้ไฟจราจรใน PORTB นะครับดวงสีเหลืองติดนะครับ หรือค่าเขานะครับเท่ากับ สาม หรือ หก หรือ เก้า นะครับทำให้ไฟจราจรใน PORTB นะครับดวงสีเขียวติดนะครับ และนอกจากและนอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับ ให้ไฟจราจรนะครับทุกดวงครับกระพริบหนึ่งครั้งนะครับ หรือก็คือค่า A B C D E F นะครับที่แสดงใน เซเว่น segment นะครับ จากนั้นนะครับถ้าค่าเขานะครับมีค่าเท่ากับ สิบห้า นะครับ หรือค่า F ที่แสดงใน เซเว่น segment นะครับ ให้ทำการรีเซ็ตค่าเขาเป็น ศูนย์ นะครับ และแสดงค่าค่าเลข ศูนย์ นะครับใน เซเว่น segment นะครับ หรือการเริ่มทำใหม่อีกรอบนั่นเองครับ ขอบคุณครับ